สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเชียร์สโมสรบูรพายูไนเต็ดนะครับ วันนี้พบกับราชนาวี เอฟ ซี นะครับ พอดีวันเนี้ยมันเป็นทริปที่ปุบปับมากนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะมาครับ อ่า เดี๋ยว ไป รับชมกันครับว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ราชนาวีได้ฟรีคิกนะครับ เนื่องจากถูกทำฟาวล์นะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับ ราชนาวีจะได้เปิดฟรีคิกเข้าไปนะครับ
เอาถ้าฝั่งนู้นไม่ตีกองเราเอาไว้นี่ลูกหนึ่ง ราชนาวีไม่ตีมาลูกหนึ่ง
กำลังมาลุมมาตุ้มอยู่ เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ราชนาวีออกนำไปแล้วครับ เฮ้ย ตีเสมอแล้ว โอ้โหไม่เข้า ชีโตเยียส
ได้มากเลยนะ ไม่มีใครบีบเลยนะ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ สโมสรราชนาวีก็เสมอกับบูรพายูไนเต็ดนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นี่นักเตะราชนาวีนะครับ
พี่เก๋มายืนด้วยกัน ทำไมไม่ขยับมา มาดิ
เอามาใกล้ๆเลยครับมาใกล้ๆเลยเราพี่น้องกันเราเป็นสายเลือดเดียวกันเอามาเลยครับ ครับวันนี้ แฟนบอลก็มากันไม่น้อยนะครับที่ติดตามมาเชียร์พวกท่าน วันนี้ทุกท่านทำได้ดี ถึงแม้สกอร์มันจะออกมา แต่แฟนบอลทั้งหมดอยู่ข้างหลังเนี่ยที่ท่านมองขึ้นมาเนี่ยมีความสุขที่ท่านเล่นได้ดีมากๆทุกคนมีกำลังใจนะครับขอให้ทุกคนทุกท่าน สู้ต่อไปนะครับเราจะตามเชียร์ทุกท่านทุกสนาม
ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ไทยลีกสาม ระหว่าง ราชนาวีกับบูรพายูไนเต็ดนะครับก็เสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าครั้งต่อไปเนี่ย จะ อยู่ในบ้านนะครับพบกับแปดริ้ว ว่าผลที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ